รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาสินค้าธุรกิจต่างประเทศที่ผิดกฎหมายค่ะ จากการประชุมหารือเรื่องการแก้ไขปัญหาสินค้าและธุรกิจต่างประเทศที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร ให้เร่งตรวจสอบปราบปรามบริษัทที่เข้าข่ายบริษัทต่างชาติโนมินี ลักลอบนำเข้าสินค้าต่างชาติผิดกฎหมายที่ไม่ผ่านมาตรฐาน และการสวมสิทธิ์สินค้าไทย ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้เข้มงวดกวดขันสินค้าด้อยคุณภาพที่เข้ามาในประเทศไทย โดยได้ดำเนินคดีแล้วกว่า 29,000 คดี จับกุมบริษัทต่างชาติโนมินีแล้ว 852 บริษัท มูลค่าความเสียหายกว่า 15,188 ล้านบาท ขณะที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเร่งปรับแผนตรวจสอบบริษัทนอมินี ในปี 2568 นะคะ ก็เน้น 6 กลุ่มธุรกิจเป้าหมาย ที่น่าสงสัยว่าต่างชาติเข้ามาประกอบธุรกิจในไทย โดยให้คนไทยถือหุ้นจำนวน 46,918 รายค่ะ โดยจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบและร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง ปรับปรุงกฎหมายฟอกเงิน เพื่อยึดอายัดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดทั้งที่เป็นคนไทยและคนต่างด้าว เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือต่อระบบธุรกิจในประเทศไทย และป้องกันการใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการกระทำความผิดค่ะ